ติดตามความคืบหน้าสำหรับเหตุสตง.พังถล่มนะคะที่ผ่านมานานกว่า 3 สัปดาห์แล้วค่ะทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะคะมีการประชุมติดตามความคืบหน้าโดยขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะให้มีการร่วมมือกันมากกว่านี้ซึ่งรัฐบาลก็จะมีการติดตามอย่างต่อเนื่องเพื่อคลายความสงสัยให้กับประชาชนนำคนผิดมาลงโทษให้ได้ค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 2 ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีประชุมรับฟังรายงานผลการตรวจสอบอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.จากพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีวาทีอาสวุธมังกุลผู้บังคับการตำรวจพิสูจน์หลักฐานกลางพลตำรวจตรีสมควรพึ่งทรัพย์พลตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ นายกรัฐมนตรีแถลงหลังการประชุมว่าได้รับรายงานจากตำรวจและ DSI ขอความร่วมมือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานให้ความร่วมมือกับตำรวจให้มากกว่านี้ มีเรื่องเอกสารหลักฐานสำคัญค่อนข้างได้รับช้าเพราะเรื่องนี้รอไม่ได้ต้องเร่งหาหลักฐานเหตุผลให้ครบให้มีข้อมูลที่สามารถรับผิดต่อชีวิตที่เสียไปจำนวนมากในครั้งนี้ด้วยโดยย้ำว่าขอความร่วมมือทั้งหมดทั้งจากสตง.และการรายงานผลจากคณะกรรมการตรวจสอบว่ามีการผิดสัญญาแต่ไม่มีการยกเลิกสัญญาในเวลาที่กำหนดตั้งแต่มกราคม 2568 ต้องขอดูเอกสารเพิ่มเติมในส่วนนี้และข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากรมทรัพยากรธรณีถึงผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวว่า กรุงเทพมหานครได้รับผลกระทบมากกว่าปกติหรือไม่ทำไมจึงเกิดเหตุตึกถล่มในครั้งนี้จำเป็นต้องขอความร่วมมือจากทุกหน่วยงาน นายกระบุว่ามีการขอความร่วมมือจากกรมบัญชีกลางที่เป็นหน่วยงานในการควบคุมมาตรฐานการจัดซื้อจัดจ้างในการดูแลคุณภาพของวัสดุก่อสร้างเพื่อชี้วัดมีอำนาจในการบอกเลิกสัญญารวมถึงกรมโยธาธิการและผังเมืองเป็นหน่วยงานที่ร่วมกันตรวจรับการออกแบบการก่อสร้างการตรวจรับงานซึ่งมีผู้เกี่ยวข้องในความเสียหายนี้ ต้องให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องในการตรวจรับจากกรมโยธาธิการในตึกสตง.ที่ผ่านมาก็ควรจะแยกออกจากกระบวนการสืบสวนด้วย ขณะนี้ DSI กำลังดำเนินคดีถึงมาตรฐานของเหล็กคุณภาพของปูนที่ไม่ได้มาตรฐานรวมถึงการแก้ไขแบบที่แกนกลางของคอวอลและคอลิฟต์ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของตึก แต่ไม่มีการเสริมเหล็กทำให้เกิดความเสี่ยงในอาคารรวมถึงการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวการฮั้วประมูล เมื่อมีหลักฐานเพียงพอที่จะออกหมายจับให้ออกได้เลยและอีกไม่นานก็จะเริ่มมีการออกหมายจับแล้วค่ะ
ก็ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่าเรื่องนี้รัฐบาลไม่ได้ปล่อยมือจากเรื่องนี้เลยนะคะแล้วก็ไม่มีแพลนว่าจะปล่อยด้วยนะคะในส่วนตัวของดิฉันเองเนี่ยดิฉันรับเรื่องนี้ไม่ได้นะคะดิฉันรับไม่ได้กับการที่จะมีคนเสียชีวิต ไป ด้วยเหตุผลที่มีตึกถล่มหนึ่งตึก นะคะถ้าโอเคถ้ามันเข้าใจได้อยู่แล้วล่ะถ้ามันเป็นเหมือนเมียนมาที่ว่าแผ่นดินไหว กันทั้งหมด แรงอย่างนั้นมันห้ามไม่ได้แล้วล่ะแต่อันนี้มันหนึ่งตึกอะค่ะอย่างที่พูดมาตั้งแต่วันแรกว่ามันหนึ่งตึกแล้วดิฉันก็ติดตามเรื่องนี้อยู่นะคะอย่างจริงจังแล้วก็ อย่างที่คราวที่แล้วที่ให้สัมภาษณ์ไปเรื่องของว่า90วันจะทำเรื่องของโมเดลที่มี4สถาบันบวก1นะคะก็เป็น5ที่จะทำโมเดลเรื่องของตึกถล่มออกมาให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นอันนั้นเนี่ยคือส่วนที่หาเหตุผลโดยละเอียดว่าลม แรงสั่นสะเทือน ปูนเหล็กอะไรทำให้ตึกถล่มลงมาอันนั้นคือเหตุผลในเชิงลึกแต่ระหว่างนี้ค่ะการดำเนินงานต่างๆเนี่ย มันถูกหมดหรือยัง ตั้งแต่เริ่มหนึ่งเนี่ยมันถูกหมดหรือยัง นะคะ จะสรุป อะไรในวันนี้โอเคต้องรอทางตำรวจนะคะหรือทาง DSI ที่จะช่วย หาหลักฐาน ชัดเจนก่อนเพราะดิฉันจะพูดก่อนดิฉันจะโดนฟ้องได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอซึ่งไม่นานแล้วแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกหมายจับ หรือใดๆก็ตามเมื่อกี้ดิฉัน ได้คุยกับทางตำรวจแล้วว่าเมื่อหลักฐานพอที่จะออกหมายจับให้ออกได้เลย นะคะ
โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการปลอมลายเซ็นว่าต้องมีการตรวจสอบว่าถูกปลอมแปลงจริงหรือไม่ ถ้ามีการปลอมแปลงแสดงว่าคนในสตง.เกี่ยวข้องด้วย ขอให้ว่าเป็นไปตามหลักฐาน ไม่มีการเหมารวม ถ้าออกแบบผิดก็จะต้องไปดูในรายชื่อตามหลักฐานนะคะ แล้วก็ย้ำว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่มีคนผิดเลยในเรื่องนี้ ต้องมีบางจุดแน่นอนที่ผิดไปจากทุกตึกปรากฏชัดเจนและการไม่มีคนรับผิดชอบในเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ค่ะ ต่อมานายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความหลังเรียกนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร รองศาสตราจารย์ทวิดากมลเวชรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และนางวันธนีวัฒนะปลัดกรุงเทพมหานครเข้าหารือ ติดตามความคืบหน้าการกู้สร้างอาคารสตง.พังถล่มโดยมีใจความว่าต่อเนื่องจากการสืบสวนกรณีตึกสตง.พังถล่มอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามต่อก็คือการเคลียร์ซากตึกในพื้นที่ประสบสาธารณภัย การพิสูจน์ทราบผู้เสียชีวิตที่ต้องดำเนินการด้วยความระมัดระวัง รวมทั้งการแจ้งรายงานกลับไปยังครอบครัวที่กำลังรอคอยอยู่ ได้เชิญทางกรุงเทพมหานครนำโดยผู้ว่าราชการกรุงเทพเข้ามาติดตามความคืบหน้าการทำงาน สอบถามอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมจากรัฐบาล ให้ทางทีมงานทำงานได้อย่างเต็มกำลังและสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ เหตุการณ์นี้นับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ ดังนั้นนายกรัฐมนตรีบอกว่าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อทุกครอบครัวที่สูญเสียมาณที่นี้อีกครั้ง และได้เน้นย้ำทุกภาคส่วนร่วมกันทำงาน โดยที่ทางหน้างานที่รับผิดชอบจะต้องอำนวยความสะดวกให้แก่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ตำรวจ ที่จะต้องมีการรวบรวมหลักฐานในการดำเนินคดีกันต่อไป สุดท้ายนี้นายกรัฐมนตรีขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่าน เจ้าหน้าที่รัฐ เอกชน และอาสาสมัครทุกหน่วยงาน ที่เสียสละเข้ามาทำงานในครั้งนี้ ทำงานด้วยความเต็มที่เต็มไปด้วยความยากลำบากหลายประการ ขอขอบคุณทุกท่านจากหัวใจ และนายกก็ขอยืนยันว่ารัฐบาลจะดำเนินงานทุกอย่างอย่างเต็มที่โปร่งใสยุติธรรม และผู้กระทำความผิดจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเช้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง 16 ค่ะ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร รายการสด รวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ